นี่ลูกจ้า อย่าทิ้งแม่ไปเถอะ แม่ขอร้องกลับมาอยู่กับแม่ดีกว่า เออ แม่อยู่ที่บ้านหลังนี้ไปดีกว่า ส่วนผมจะไปอยู่กับเมีย ใช่ไหมที่รัก ใช่แล้วจ้า อย่าทิ้งแม่ไป แม่ขอร้อง ไม่เอาอ่ะแม่ ผมจำเป็นต้องอยู่กับเมีย ใช่ไหม
ใช่ เราไปกันเถอะคุณ ไม่ต้องไปสนใจยายแก่บ้าๆคนนั้นจ้ะ
โอเค โอเค ไม่นะลูก โอเค เราไปกันเถอะที่รัก
จ้า
วันนี้จะกินอะไรกันดี
อ๋อ วันนี้เราจะกิน ร้านอาหาร ไปกินร้านอาหารตรงนั้นกันไหม ฉันก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีอ่ะ
อ๋อ เอาปิดเฉย เฮ้ย
น้อย เดี๋ยวปิดใช่ไหม เดี๋ยวก็ทุบละร้านพังเลย
เออ ใช่ เดี๋ยวก็ทุบร้านพังเลย งั้นเดี๋ยวเราไปมินิมาร์ทกันไหมอ่ะ
ไม่ไป ฉันจะไปร้านอาหาร
โอ้โห ตอนนี้ร้านอาหารยังไม่เปิดเลย เออจริงดิไปร้านทาโกยากิไหม
ไม่ไป ไม่ไป
เออจริงด้วยมีร้านอาหารเปิดอยู่นี่นา24 ชั่วโมงแน่ มามามา เดี๋ยวพาไปกิน
เย้ ผัวฉันนี่ดีที่สุดเลย
ไม่ธรรมดาธรรมดา มาลงก่อนลงก่อน เฮ้ แม่ค้า เอาข้าวแกงกะหรี่หนึ่งอัน
จ้า นี่พี่ น้ำโค้กนี่อร่อยมากๆเลยนะ
อืม กินเยอะๆเลย
ยำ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 
ไปคุณเราอิ่มแล้วกลับบ้านกันเถอะ
จ้า
โอเคมามามา วันนี้พี่อ่ะก็จะพาไปซื้อบ้านหลังใหม่อ่ะ
ว้าว ดีเลยค่ะพี่
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อบ้านหลังใหม่กันดีกว่า บ้านหลังใหม่อยู่ไหนเนาะบ้านบ้านบ้าน เออ ไม่ใช่บ้านสิ พี่พูดผิด ลืมไปเลย
อ้าวปะโถนึกว่าจะมีบ้านอยู่ซะแล้ว น้อยพี่เนี่ยมาโกหกหนู
แต่ว่าพี่อะอยู่หอเช่านะ มากับพี่มา
ค่ะค่ะค่ะ
โอเคมามามา นี่หอเช่าที่พี่อยู่อ่ะ จะเป็นอย่างนี้
ว้าว น่าอยู่จริงๆเลยแถมหรูด้วย
อืม ใช่ใช่ใช่ มา ขึ้นลิฟต์กันเลยดีกว่า
ค่ะค่ะค่ะ
โอเคมามามา เอาชั้นที่14โอเคไป คราวนี้เราก็รอก่อนนะ
จ้า
โอ้โห ทำไมการขึ้นลิฟต์นี่ทำไมมันนานจังแฮะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นเรารอก่อนดีกว่า
อืม
โอ้โห โอ้โห ว่าแต่ทำไมมันนานจัง โอ้โห กว่าจะไอ้นี่ได้ตั้งนาน นี่ไง สภาพหอเช่าก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เราสามารถดูมุมสูงๆได้เลยนะน้อง
ว้าว สวยจังเลยค่ะพี่
อืม สวยอยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันดีไหม
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> ทำอะไรนั่นเหรอ <laughs> พี่ก็จะ ไงล่ะ <laughs>
ไม่
What the fuck?